แม่โบคะลูกน้อยอายุ 2 เดือนกว่าชอบแหวะนมอาการแบบนี้ผิดปกติไหมคะแม่งั้นเดี๋ยวคุยกันที่คลิปนี้นะคะก่อนดูคลิปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids เพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะวันนี้ตอบคำถามคุณแม่ทั้งบ้านนะ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะคะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการนะคะแล้วก็เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งนะและก็เป็นคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาอย่างยาวนานตอนนี้เข้าสู่ปีที่ 6 แล้ววันนี้แวะมาตอบคำถามให้คุณแม่นะคะที่ทักถามแม่โบมาที่เพจแม่โบวี Happy World นะคะบอกว่าแม่คะน้อง2เดือนกว่าแล้วค่ะน้องชอบแหวะนมอาการแบบนี้ผิดปกติไหมนะคะงั้นเดี๋ยววันนี้มาคุยกันในเรื่องของเด็กชอบแหวะนมกันนะคะจริงๆนะคะในเรื่องของการแหวะนมเนี่ยเราก็จะแบ่งออกเป็นเด็กที่แหวะนมจะได้เป็นเรื่องปกตินะกับอาการแหวะนมนะคะคิดถึงว่าน่าจะมีสภาวะอย่างอื่นร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบกรดไหลย้อนนะคะหรือว่า overfeeding นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะแยกๆออกเป็นทีละประเด็นละกันเนาะในเรื่องของการแหวะนมเราสามารถที่จะเจอได้นะในน้องเด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงประมาณ4เดือนนะคะเพราะว่าน้องเด็กในช่วงนี้นะคะหูรูดนะคะของหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารนะคะเขายังหดตัวได้ไม่ดีเวลาที่น้องนะคะกินนมเข้าไปก็มักจะเจอว่ามีนมนะคะไหลท้นกลับขึ้นมาได้นะคะร่วมกับกระเพาะของน้องนะคะเล็กนิดเดียวอะเมื่อเทียบกับตัวของเขานะคะแล้วก็นมแม่ค่ะย่อยง่ายนะคะก็จะกินบ่อยใช่ไหมคะหลังจากที่กินบ่อยเสร็จแล้วกินเสร็จก็นอนเลยใช่ไหมคะก็เลยจะเป็นเหตุปัจจัยค่ะที่ทำให้น้องนะคะมักจะมีอาการคือแหวะนมเกิดขึ้นมาได้นะคะแต่การแหวะนมของน้องนะคะจะไม่ใช่ว่าแหวะทุกมื้อนะจะแหวะเพียงแค่บางมื้ออย่างสมมติว่าใน1วันเนี่ยอาจจะเจอว่าแหวะได้ประมาณ 2-3 ครั้งนะคะปริมาณคือประมาณแบบเท่าๆฝ่ามือนะคะหรือว่าปริมาณเล็กน้อยข้างๆมุมปากนะหลังจากที่แหวะนมนะคะก็มักจะไม่มีอาการผิดปกติอะไรเมื่อถึงมื้อนมรอบถัดไปนะคะน้องก็สามารถที่จะกินนมได้ตามปกตินะคะน้ำหนักตัวก็คือขึ้นดีนะคะโดยเฉลี่ยก็คือไม่เกินนะคะเดือนละ1กิโลกรัมนะคะร่วมกับไม่มีอาการคือมีผื่นไม่มีอาการถ่ายเป็นมูกเลือดนะคะแบบนี้เราก็คือจะเรียกว่าเป็นอาการแหวะนมนะคะที่เจอได้เป็นปกตินะคะในน้องเด็กตั้งแต่วัยทารกแรกเกิดจนถึงประมาณสัก4เดือนแล้วอาการแหวะนมนี้นะคะก็มักจะดีขึ้นแล้วก็หายไปนะคะเมื่อลูกน้องของเราโตขึ้นนะคะเช่นอายุ6เดือนเนี่ยน้องเขาเริ่มนั่งได้แล้วใช่ไหมคะเขาไม่ได้แบบว่ากินแล้วก็คือนอนเลยอย่างเงี้ยค่ะอาการแหวะนมมันก็จะดีขึ้นนะคะหรือเด็กบางคนนะคะก็จะหายไปนะคะเมื่ออายุได้ประมาณ1ปีค่ะในกรณีนี้นะคะเราก็จะเรียกว่าอาการแหวะนมนะคะที่สามารถเจอได้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่เองนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะดูแลลูกได้เนาะเพื่อลดอาการแหวะนมนั้นนะคะนั่นก็คือการจับเรอค่ะหลังจากที่ลูกกินนมเสร็จแล้วใช่ไหมคะก็คือแนะนำให้คุณแม่นะคะอุ้มลูกจับเรอนะคะอุ้มลูกพาดบ่านะคะแล้วก็ลูบขึ้นนะคะเพื่อไล่ลมที่อยู่ในกระเพาะอาหารของลูกนะคะอาจจะใช้ระยะเวลาในการจับเรอเนี่ยประมาณ 10-15 นาทีหรือว่าจะจับเรอในท่านั่งก็ได้นะคะ นั่งเนาะแล้วก็คุณแม่ใช้มือประคองหน้าน้องนะคะแล้วก็ลูบหลังนะคะให้ลูกเลอนะคะแต่ก็จะมีน้องเด็กบางคนเหมือนกันนะคะที่บอกเฮ้ยเราจับเลออุ้มพาดบ่าก็แล้วนะคะแล้วก็จับนั่งนะคะไล่ลมแล้วก็ยังไม่เลออะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่โบก็คือแนะนำว่าหลังจากที่เราป้อนนมลูกเสร็จแล้วใช่ไหมคะให้ลูกอะค่ะนอนหัวสูงนะคะอย่างน้อยก็คือประมาณ30องศานะคะไม่ใช่แบบให้นอนราบเลยซะทีเดียวนะคะไม่เช่นนั้นนะคะนมจะไหลท้นกลับขึ้นมาทำให้ลูกแหวะนมได้นะคะดังนั้นก็คือถ้าเราจับเลอแล้วลูกไม่เลอก็คือให้ลูกนะคะนอนหัวสูงนะคะก็คือทั้งตัวแล้วก็ลำตัวเนี่ยหัวเนี่ยค่ะก็คือสูงอย่างน้อย30องศานะคะเพื่อป้องกันในเรื่องของการนมไหลท้นขึ้นมาแล้วก็ทำให้ลูกแหวะนมค่ะเมื่อสักครู่นะคะแม่โบก็คือพูดถึงในเรื่องของการแหวะนมนะคะที่เป็นการแหวะนมปกติที่สามารถเจอได้ไปแล้วนะคะทีนี้นะคะมาดูในเรื่องของการแหวะนมนะคะที่เราเนี่ยจะคิดถึงว่าลูกน้อยของเราเนี่ยน่าจะมีสภาวะของโรคบางอย่างร่วมด้วยนะคะนั่นก็คือหนึ่งเลยนะคะการแหวะนมนะคะอันเกิดมาจากลูกนะคะมีสภาวะเกิดนะคะหรือว่ากรดไหลย้อนนั่นเองซึ่งการแหวะนมนะคะที่เกิดมาจากกรดไหลย้อนนี้นะคะเราจะมักพบอาการร่วมนั่นก็คือ1นะคะแน่นอนเลยจะต้องมีการแหวะนมนะคะ2เนี่ยมักพบว่าน้องเด็กค่ะน้ำหนักตัวเนี่ยไม่ค่อยขึ้นตามเกณฑ์นะคะตัวเล็ก3ร้องกวนมากโดยเฉพาะเวลาที่กินนมนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่สุขสบายนั่นเองเนาะ4คือน้องเด็กอ่ะหิวนะแต่ไม่ยอมกินนมเพราะว่าเวลาที่เขากินแล้วเขารู้สึกว่าไม่สุขสบายรู้สึกว่าแสบร้อนตรงบริเวณหน้าอกอะค่ะและกรดไหลย้อนนี้นะคะอาจจะนำมาสู่ในเรื่องของโรคปอดอักเสบติดเชื้อได้นะคะเพราะว่ามีการสูดสำลักนะคะเศษของนมเศษของอาหารนะคะเข้าไปสู่ปอดนะคะแล้วอาจจะทำให้เกิดปอดติดเชื้อได้แล้วก็จะนำมาด้วยอาการก็คือมีไข้ไอเหนื่อยนะคะซึ่งในกรณีแบบนี้นะคะเราก็ควรที่จะรีบพาลูกน้อยนะคะไปพบแพทย์ค่ะต่อไปคือการแหวะนมนะคะอันเกิดมาจาก overfeeding นะคะหรือภาษาไทยง่ายๆนั่นก็คือลูกได้รับน้ำนมในปริมาณที่เยอะมากจนเกินไปสามารถเจอได้นะกับน้องเด็กนะคะที่กินนมแม่ทั้งนมแม่จากเต้านะคะหรือว่าคุณแม่นักปั๊มที่ปั๊มนมแม่ใส่ขวดก็สามารถเจอได้นะคะแล้วก็เจอได้ทั้งในกับน้องเด็กที่กินนมชงด้วยก็คือว่าถ้าน้องเด็กอะค่ะได้รับน้ำนมในปริมาณที่มากจนเกินไปนะคะก็สามารถที่จะทำให้น้องค่ะกลายเป็น overfeeding ได้ค่ะทีนี้มาดูอาการของ overfeeding กันบ้างนะคะโดยทั่วไปนะคะน้องเด็กที่มีปัญหาคือ overfeeding เนี่ยค่ะมักจะพบว่าน้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะคะมากกว่าเดือนละ1กิโลด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ตัวใหญ่ตัวโตมาเลยเนาะแล้วก็จะมีอาการคือแหวะนมบางคนนี่คือแหวะมากแทบจะแบบอาเจียนเลยนะคะแหวะนมออกปากออกจมูกได้เลยนะคะ2คือจะมีเสียงแบบครืดคราดครืดคราดนะคะอยู่ในคอนะคะอันเป็นสาเหตุเกิดมาจากนมค่ะมันไหลท้นขึ้นมานะคะจนแบบมาจ่ออยู่ที่คอหอยแล้วค่ะก็เลยได้ยินเสียงแบบครืดคราดครืดคราดครืดคราดในคอนะคะ3คือหลังจากที่กินนมนะคะจะสังเกตเลยว่าพุงนี่กางนะคะอย่างกับน้ำเต้าเลยแล้วก็มักพบว่าน้องเด็กที่เป็น overfeeding นี้นะคะพุงเนี่ยจะแทบไม่ค่อยแฟบเลยน้องเขาจะแบบพุงกางใหญ่อยู่ตลอดแล้วก็ถ้า นำตัวน้องนะคะไปชั่งน้ำหนักเนี่ยค่ะจะพบว่าน้ำหนักตัวของน้องนะคะเพิ่มมากขึ้นนะวันละมากกว่า35 กรัมต่อวันนะคะหรือว่าถ้าเป็นชั่งน้ำหนักต่อเดือนนะคะมักจะพบว่าน้องเด็กค่ะน้ำหนักเพิ่มมากกว่า1กิโลกรัมต่อเดือนนะคะเราก็จะคิดถึงว่าน้องเนี่ยน่าจะมีสภาวะคือ overfeeding แล้วก็อีกหนึ่งอาการนะคะของน้องเด็กที่เป็น overfeeding นะคะนั่นก็คือน้องเด็กนะคะหลังจากที่กินนมเสร็จแล้วค่ะจะบิดตัวนะคะเหยียดแขนเหยียดขาไปมานะคะแล้วก็จะส่งเสียงแบบเอียดอาดเอียดอาดไม่สุขสบายท้องร้องกวนซึ่งถ้าคุณแม่นะคะเจอว่าลูกเนี่ยมีอาการเข้าข่ายตามนี้นะคะแม่โบก็คือแนะนำว่าก็ควรที่จะพาลูกน้อยนะคะไปปรึกษากับคุณหมอใกล้บ้านนะคะโดยทั่วไปค่ะเวลาที่เราอะค่ะค้นหาเจอสาเหตุแล้วว่าน้องเนี่ยเกิดจากสภาวะ overfeeding นะคะเราก็พยายามที่จะปรับให้น้องนะคะได้รับน้ำนมเพียงพอกับความต้องการของร่างกายของน้องนะคะถ้าสมมุติว่าคุณแม่นะคะที่เป็นคุณแม่เอาลูกดูดเต้าใช่ไหมคะแล้วก็คือในกรณีนี้เนาะเราก็จะแนะนำว่า1อะค่ะให้คุณแม่ค่ะอาจจะปั๊มนมนะคะหรือว่าบีบน้ำนมอะส่วนแรกออกก่อนนะคะแล้วก็ให้ลูกดูดเต้ามันก็จะช่วยลดปริมาณน้ำนมที่อยู่ในเต้าลงได้นะคะหรือไม่ก็คือ2ถ้าแบบคุยไม่สามารถทำได้เลยเนาะเราก็จะแนะนำคุณแม่ว่าถ้าในกรณีนี้นะคุณแม่อาจจะต้องแบบว่าปั๊มนมใส่ขวดนะคะแล้วก็ตวงน้ำนมแม่เนี่ยใส่ขวดให้น้องกินแทนนะคะหรือถ้าคุณแม่บางคนซีเรียสไม่อยากให้น้องแบบติดขวดติดจุกนะคะเราก็จะแนะนำในเรื่องของการป้อนด้วยไซลิงป้อนด้วยช้อนป้อนด้วยแก้วป้อนด้วยหลอดนะคะก็แล้วแต่เอาที่คุณแม่สะดวกนะก็แนะนำว่าให้ป้อนนมไปนะคะแล้วก็จับเรอไปยกตัวอย่างเช่นเราตวงนมให้ลูกกินใช่ไหมคะทุก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยครั้งละ3ออนซึ่งโดยทั่วไปค่ะเวลาที่น้องเด็กได้กินนมแม่นะคะหรือว่ากินนมชง1ออนเนี่ยเขาจะอิ่มอยู่ท้องได้ประมาณ1ชั่วโมงถ้าสมมติว่าเราป้อนให้เขากิน3ออนเขาก็จะอิ่มอยู่ท้องได้โดยประมาณคือ3ชั่วโมงเวลาที่เราป้อนใช่ไหมคะเราก็ป้อน1ออนเสร็จปุ๊บนะคะจับเรอลูกลูกมาเลอนะคะเรอนะคะไล่ลมอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็กินออนที่2ต่อออนที่3หมดปุ๊บจับเรอนะคะลูกออนที่3หมดเสร็จปุ๊บจับเรอนะคะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะช่วยลดในส่วนของอาการ overfeeding ได้นะในกรณีนะคะที่เป็นคุณแม่นักปั๊มแล้วตวงนมแม่ใส่ขวดนะคะหรือว่าคุณแม่ที่ชงนมชงให้ลูกกินนะคะแล้วก็ควรที่จะให้น้องกินนมแม่นะคะโดยทั่วไปเราก็จะแนะนำว่าทุก 2-3 ชั่วโมงอะค่ะให้ลูกกินครั้งละประมาณ3ออนเนาะใน1วันเนี่ยค่ะลูกอะเขาต้องการนมโดยประมาณอยู่ที่ประมาณ24ออนไม่แม็กซ์สุดก็คือไม่เกิน30ออนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าสมมุติว่าลูกอะกินในปริมาณนมที่เยอะมากเกินกว่านั้นนะคะมันก็มีโอกาสที่จะทำให้น้องกลายเป็น overfeeding ได้
แล้วถ้าคุณแม่คนไหนนะคะกังวลใจว่าเอ้าแล้วลูกน้อยของฉันเนี่ยจะได้รับปริมาณน้ำนมที่เพียงพอไหมนะคะแม่โบคือแนะนำดูจำนวนของการฉี่การอึของลูกต่อวันนะถ้าใน1วันนะคะลูกน้อยของคุณแม่นะคะฉี่มากกว่า6ครั้งขึ้นไปปริมาณเยอะเหลืองใสดีนะคะเนาะแล้วก็อึเนี่ย 2-3 ครั้งนะคะในวัยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1เดือนนะแล้วก็ถ้า1เดือนขึ้นไปนะคะลูกอาจจะไม่ได้อึทุกวันนะคะแบบนี้ก็คือบ่งบอกว่าลูกน้อยของคุณแม่นะคะได้รับปริมาณน้ำนมที่เพียงพอต่อความต้องการของลูกน้อยแล้วค่ะใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะคะมีคำถามมีข้อสงสัยอะไรนะคะสามารถทักถามแม่โบไว้ได้ใต้คอมเมนต์นะคะตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวแม่โบจะเข้ามาอ่านแล้วก็ทำคลิปตอบให้แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบวี่ Happy World แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอตัวไปแล้วจริงๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย